โอเค สวัสดีทุกคนนะผมก็ทุกคนเนี่ยน่าจะได้ข่าวกันแล้วใช่ไหมครับว่าอนิเมะวันพีซเนี่ยจะงดฉายยาวเลยนะผมแล้วก็จะกลับมาฉายทีนึงเนี่ยก็ตอนเดือนเมษายนนะผมปีหน้าเลยนะฮะ โดยเหตุผลที่งดเนี่ยก็เพื่อที่จะเพิ่มคุณภาพของงานอนิเมะเนี่ยให้ดีกว่าเดิมนั่นเองนะผมและจะเห็นว่าภาคเกาะฮาจิโนสึเนี่ยก็ถือว่าจบแล้วนะ โดยอย่างนี้เนี่ยทางตัวเกมของเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะอิงอนิเมะอยู่แล้วผมการนำตัวละครใหม่เข้าเกมมาอะไรแบบนี้นะเพราะว่าถ้าในอนิเมะเนี่ยมีตัวใหม่เปิดตัวมานู่นนี่นั่นนะผมแล้วก็ทางตัวเกมเนี่ยก็เอาตัวละครใหม่เข้าเกมมาด้วยนะผมในเวลาเดียวกันหรือว่าหลังจากนั้นสัก 2-3 อาทิตย์เนี่ย การขายหรือว่าการตลาดเนี่ยน่าจะดีกว่าเดิมแน่นอนนะผมแน่นอนแหละว่าทางตัวเกมเนี่ยออกแบบตัวละครไว้รอล่วงหน้าอยู่แล้วนะผมแค่รออนิเมะเท่านั้นนะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันดันงดนะผมช่วงภาคเกาะเอ็กเฮดพอดีนะฮะซึ่งก็ตัวละครที่เรารู้กันนะผมว่าจะมาในเกาะเอ็กเฮดเนี่ยก็ตัวละครอย่างคิซารุนะผมร่างใหม่ที่หลายคนรอนะผมแล้วก็ตัวละครที่มีบทบาทอย่างห้าผู้เฒ่าเนี่ยก็น่าจะยังไม่มานะผมจนถึงเดือนเมษานู่นเลยนะฮะ โอ้โหแต่ว่าตัวละครที่โผล่มาภาคเกาะเอ็กเฮดที่น่าจะมีโอกาสยังมาอยู่ก็คือลูฟี่นิกะร่างใหม่นะผมแต่ผมคิดว่า น่าจะยังเหมือนกันนะผมโดยอย่างที่เรารู้กันผมว่าครบรอบ6ปีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มตอนประมาณสักปลายเดือนมกราครับมกราไปยันกุมภานะผมแน่นอนว่าถ้าทางอนิเมะเนี่ยมากลับมาฉายครั้งหนึ่งตอนเดือนเมษาเนี่ยผมคิดว่าตัวละครอย่างคิซารุกับห้าผู้เฒ่าหรือว่านิกะร่างใหม่เนี่ย น่าจะไม่มีโอกาสมาเป็นตัวละครใหม่ครบรอบ6ปีแน่นอนนะผม เพราะอย่างนั้นเนี่ยจึงเกิดคลิปนี้ขึ้นมานะฮะทุกคนคิดว่ามันยังเหลือตัวละครไหนอีกบ้างนะผมที่มีโอกาสจะมาเป็นตัวละคร EX นะผมครบรอบ6ปีนะผมเนี่ยเคยทำคลิปไว้แล้วว่ามีตัวละครเหลืออยู่ประมาณ2กลุ่มนะนั่นคือกลุ่มเกาะฮาจิโนสึนะผมแล้วก็กลุ่ม Egghead นะผมแต่ว่าคราวนี้เนี่ย ตัวละครจากกลุ่ม Egghead เนี่ยก็ถือว่าควรจะถูกตัดออกไปได้เลยนะเพราะว่าอนิเมะเนี่ยก็น่าจะยังฉายไม่ถึงตอนครบรอบ6ปีพอดีนะผมโอ้โห แบบนี้ก็เหลืออยู่กลุ่มเดียวแล้วนะผมนั่นก็คือกลุ่มเกาะฮาจิโนสึนะฮะ นั่นก็คือตัวละครอย่างคุซันนะผมปู่กราฟนะผมหรือแม้กระทั่งหนวดดำนะผม ก็ผมว่าถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาของเขาสักทีแล้วนะผมแทบจะการันตีเลยหรือเปล่าผม 100% ว่าตัวละครอย่างหนวดดำเนี่ยน่าจะเข้าเกมมาตอนครบรอบ6ปีนั่นเองนะผมโอ้โห แบบนี้ก็ <laughs> น่าลุ้นอยู่นะผมเว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ 1,000 เพชรจนถึง 5,000 เพชร แถมยังมีโอกาสได้ EX อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลย
สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม Onepiece bounty rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
โดยก็มีหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจเช่นกันนะผมนั่นก็คืองาน JUMP FESTA ที่จะจัดขึ้นตอนสิ้นปีนี้นะผมประมาณวันที่ 20 กว่าๆของเดือนธันวานั่นเองนะผมก็จะมีงาน JUMP FESTA นะฮะแน่นอนว่าทางตัวเกมเนี่ยก็น่าจะมีอะไรพิเศษพิเศษเช่นกันนะผมอาจจะเป็นตัวละครแทรกหรือว่าเป็นตัวละคร legend แบบพิเศษพิเศษหรือว่า EX แทรกอะไรประมาณนี้นะฮะ โดยที่อย่างที่เราพูดถึงกันนะผมตัวเลือกตัวละคร EX ครบรอบ6ปีเนี่ยมันเหลือไม่มากนะผมขอตัดตัวละครอื่นที่เป็นไปได้น้อยที่สุดนะผมอย่างเช่นบางคนอาจคิดว่าบิ๊กมัมไคโดล่าสุดท้ายจะมาหรือเปล่าผมไอ้พวกนั้นคือตัดไปก่อนดีกว่านะฮะ <laughs> คือโอกาสมันก็ มีแต่ว่าอย่าเลยดีกว่าผมคนน่าจะเบื่อกันแล้วนะตัวละครที่มีโอกาสมามากที่สุดตอนครบรอบ6ปีผมถ้าจะตัด ภาคเอเคออกไปด้วยนะผมก็แน่นอนว่าผมภาคก่อนฮาจิโนสึนะผมคุซันนะกราฟหนวดดำนะผมแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวละครเท่านั้นก็คือบาร์กี้คอสกิลนั่นเองนะผม ก็เหลือแค่4ตัวนี้ผม4ตัวเต็งที่จะมาเป็นตัวละครครบรอบ6ปีนะฮะไม่แน่ว่าอาจจะมี1ตัวละครเนี่ยมาเป็น EX แทรกตอนสิ้นปีในงาน JUMP FESTA นะผมหรือไม่ก็งาน JUMP FESTA เนี่ยอาจจะเป็นตัวละคร legend พิเศษอย่างโคบี้ก็เป็นไปได้นะ พี่ไม่อยากจะคิดแบบนี้เลยนะผมแต่ว่ามันก็ยังมีอีก2กรณีเหมือนกันนะผมที่มีโอกาสเหมือนกันที่หนวดดำเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าเกมมาอีกนะ กรณีที่1นะผมก็ยังมีโอกาสที่หนวดดำจะเข้าเกมมาอยู่นะผมนั่นก็คือในงาน JUMP FESTA เนี่ยน่าจะมีตัวละคร EX แทรกนะผมนั่นก็คือตัวละครอย่างบาร์กี้คอสกิลนั่นเองนะผม แล้วก็ยันยาวไปตอนเดือนมกรากุมภานู่นเลยผมมีนานะครบรอบ6ปีนะผม ก็ EX ครบรอบ6ปีตัวแรกเนี่ยก็จะมาเป็นคุซันนะฮะปู่กราฟนะผมแล้วก็ ตบท้ายด้วยตัวละครอย่างหนวดดำนั่นเองนะผม มันก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะเป็นแบบนี้นะฮะทุกคนเนี่ยน่าจะคิดเหมือนผมใช่ไหมว่าตัวละครอย่างหนวดดำเนี่ยมันสมควรที่จะมาปิดท้ายมากที่สุดแล้วนะผม ก็ไม่ควรจะมาเป็นตัวละครตัวแรกด้วยซ้ำนะผมว่ายังไงก็ต้องมาเป็นตัวสุดท้ายนะฮะเพราะหลายๆคนเนี่ยรอคอยมาอย่างยาวนานเหลือเกินนะผม กรณีที่2นะผมกรณีที่เลวร้ายที่สุดนะแต่ว่าก็ยังมีข้อดีอยู่สำหรับแฟนๆปู่กราฟนะผม กรณีนั้นก็คือตัวละคร EX ตอนงาน Jump Festa นะผมมาเป็นตัวแรกก็คือปากี้คอสคิวเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าพอครบรอบ6ปีแล้วเนี่ยก็จะมี EX มาอย่างคุซันนะผมมาเป็นตัวละคร EX 6 ปีตัวแรกนะผมแล้วก็ปิดท้ายผมใช้คำว่าปิดท้ายด้วยตัวละครอย่างปู่กราฟนั่นเองนะผม แบบนี้เนี่ยก็ยังถือว่าตัวละครครบรอบ6ปีเนี่ยมาเป็น3ตัวอยู่ดีนะผมบากี้คอสกิลคุซันแล้วก็ปู่กราฟนะผมแล้วก็ปิดภาคเกาะฮาจิโนสึแบบสมบูรณ์แบบนะ เพราะว่า2ตัวละครนี้เนี่ยก็ถือว่ามีบทบาทเด่นมากที่สุดแล้วในภาคเกาะฮาจิโนสึนี้นะผม ไม่นับโคบี้นะไอตัวนั้นน่าจะไปเป็นตัวละคร legend สักเดือนหนึ่งนะครับผม แต่ผมว่ากรณีที่1เนี่ยน่าจะมีโอกาสมากที่สุดนะผมตัวเลือกของทางตัวเกมเนี่ยก็มีไม่มากนะฮะก็ผมอยากจะให้คุณธนพีเนี่ยเอาหนวดดำเข้ามาสักทีนึงเนี่ยผมทรมานมากไม่ไหวแล้วนะผมปี2ปีมานี้มีคลิปหนวดดำไม่รู้จะกี่สิบคลิปแล้วนะผมอยากจะหยุดแล้วนะ <laughs> พอสักทีผมอยากทำตัวอื่นบ้างนะมาเถอะฮะขอร้องละถึงเวลาแล้วนะผมอนิเมะก็งดขนาดนี้แล้วผมตัวเลือกของคุณธนพีเนี่ยก็มีไม่เยอะนะฮะสำหรับตัวละคร EX ครบรอบ6ปีนะผมเพราะงั้นเนี่ยคุณธนพีได้โปรดนะฮะถึงเวลาของเขาแล้วผมปล่อยมันมาสักทีนะฮะไม่ว่าจะเป็น2สีขาวดำหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยปล่อยมันมาเลยนะผมเมตาผมแอนตี้ผลปีศาจหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยจะโกงขนาดไหนก็เอามาเลยฮะการันตีที่เท่าไหร่ก็จัดมาเลยผมแฟนๆรอแทบตายอยู่แล้วผมสำหรับตัวละครหนวดดำนะฮะ ก็ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ผมคิดว่า มีโอกาสมากที่สุดตั้งแต่ผมทำคลิปหนวดดำมาแล้วผมที่หนวดดำเนี่ยจะมาตอนครบรอบ6ปีนะรับประกันนะโอกาสสูงที่สุดแล้วนะผมเพราะว่าอนิเมะก็งดขนาดนี้แล้วนะผมไม่มีตัวอื่นอีกแล้วนะฮะ โอเคทุกคนคิดยังไงกันบ้างผมคิดว่าหนวดดำเนี่ยจะมาไหมนะผมกี่เปอร์เซ็นต์นะผมลองคอมเมนต์มาดูได้นะฮะโอเควันนี้ขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ